ระวังหน่อยนะ
เดี๋ยวเข้า
ไฟแดงแล้ว
ไปเถอะนะไปดีกว่า
อะไรอะ
รถเบรกลั่นเลย
เฮ้ย
หวาดเสียวเห็นคาตาเลย โอ้ตายแล้ว
เป็นไงบ้างก็ไม่รู้
โอ้ เป็นไงบ้างอะฮะ นิ่งไปเลยนี่
สงสัยจะนอนหลับ
เรียกรถพยาบาลเร็วเรียกรถพยาบาลเร็ว
เอาเร็วๆเขาสิใครเรียกล่ะ
ฉันไม่ผิดนะ โธ่
จะนอนหลับเหรอ
จริงๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย เย้
อุราเมชิยูสเกะอายุ 14 ปีเขาควรจะเป็นพระเอกของเรื่องนี้แต่
เฮ้ยทำไมลอยได้
รู้สึกว่าเขาดันมาตายอย่างกระทันหันซะก่อน
เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เสนอตอน ลาก่อนโลกปัจจุบัน
เป็นไง จะรอดไหมเนี่ย
จะตายหรือเปล่าเนี่ย
อะไรกันเนี่ยเราล้มลงไปเหรอ
ตายมั้ย
นี่ เฮ้ย มูลนิธิมานะมูลนิธิ
อะไรนี่ขอทานหน่อยขอทานหน่อยครับขอทานหน่อยครับ
ช่วยเร็วหน่อยค่ะ
จิ้มหน่อยดิ
เด็กปลอดภัยดีครับมีแค่แผลถลอกเท่านั้นเองครับ
ทางนี้คงไม่รอดหรอกมั้ง
เฮ้ย เฮ้ย
เอาละมาเอาไปหาไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อน
เจ้าหนูขึ้นรถพยาบาลไปด้วยกันเลยป่ะไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิลุงลุงฉันอยู่นี่นะไม่ใช่ทางนั้นสักหน่อยฟังหน่อยสิลุงฉันอยู่นี่ เฮ้ยชกเลยพูดไม่รู้เรื่องเฮ้ยทะลุโหมเฮ้ย เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก่อนต้องใจเย็นๆแล้วค่อยๆคิดให้ออก รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่เราไปโรงเรียนหลังจากเกณฑ์สลายวัน
浦飯幽助、すぐに指導室の竹中まで来い。浦飯、浦飯、分かったか。
เชื่อเคโกะเองเหรอ
กะแล้วว่าต้องอยู่ที่เนี่ย นี่พอสักทีนะที่ชอบหนีเรียนมาอยู่แถวนี้น่ะหัดเข้าเรียนซะบ้างสิยะ
พูดพอแล้วอยากเล่านกหูมันนักเทศขี้เลย
ว่าใครว่าหนวกหูยะแหมเดี๋ยวก็ซ้ำชั้นหรอกโดดเรียนบ่อยๆแบบนี้แล้วก็
เฮ้ย
อาจารย์ทาเคนากะนะเรียกพบตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วนะ พอมาเรียนปุ๊บก็โดดเรียนทันทีเลย นี่คงมาทำเร็วที่ไหนไว้อีกอะสิใช่ไหมยังไงก็ตามนะ ถ้าไหนไม่ยอมไปแล้วก็กรรมการนักเรียนอย่างฉันจะโดนดุไปด้วย เข้าใจไหมเข้าเรียนเดี๋ยวนี้เร็ว อ๋ออ่ะ
เฮ้ยสีขาวว่ะ
จิเฮ้ยนี่แน่ตบเลยทะลึ่งนะ
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
คนบ้าคนผีทะเลไปตายซะเลยไปเจ้าคนโรคจิต
เออ เออ เออ
เลวที่สุดเลย
เออดีสบายใจเออ
คนไรไม่รู้นิสัยไม่เคยพัฒนาขึ้นมาจากตอนเด็กๆเลยสักนิดเดียว นี่ตายสิ เคโกะ
นี่เธอเสร็จแล้วเหรอ
แม่แอบแต่นี่ทำไมกันเหรอ
ก็อุราเมชิคุงน่ะน่ากลัวออกอ่ะ
นี่ เธอคุยกับเขาได้เนี่ยกล้าจังเลยนะ
พออยู่กับอุราเมชิคุงแล้วเนี่ยนะเคโกะก็พลอยเสียฟอร์มไปด้วยเลยอะรู้มะ
ไม่หรอกนะเจ้านั่นไม่ค่อยได้เรียบร้อยก็จริงนะแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่คนเลวมากแล้วหรอกนะ นี่แต่ว่าข่าวลือนะเขาว่าร้ายกาจมากเลยเขาว่าเด็กเลวของเรียนม.ต้นกำลังจ้องเล่นงานอยู่นะ
หรือไม่ก็ถ้าเขาเอ่ยปากคำเดียวคนของแก๊ง2,000 คนจะเคลื่อนไหวมาก
เดี๋ยวก่อนสิไม่มีทางเป็นแบบนั้นเด็ดขาดเลยเอ้ย เจ้าหมอนั่นนะอย่าว่าแต่2,000 คนเลยแค่2 คนก็บงการไม่ได้เขามีเพื่อนน้อยจะตายไป
แต่ว่านะ
นั่นอาจจะยังไงก็น่ากลัวอยู่ดี
อุราเมชิอุราเมชิ รีบไปที่ห้องแนะแนวเดี๋ยวนี้นะ
ตื้อชวัดญาติเลยเจ้าบ้าทาเคนากะ
จริงเหรอแบบนี้ก็ได้กำไรบานเลยสินะเนี่ยฮะ
แน่ฉันลองไปขู่เด็กในเมืองดูนะบอกว่าฉันเนี่ยนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับราเมชิเท่านี้ก็ได้มาแล้วง่ายอย่างเลย
แกนี่เลวชะมัดเลยนะเนี่ยถ้าเจ้าบ้านั้นรู้เข้าแล้วก็แกโดนบนข้างแง่มๆเลยอ่ะ
น่าอย่างมันเนี่ยนะไม่มีทางรู้หรอกอย่างเจ้านั่นเนี่ยนะ
ว้า
เป็นอะไรไปวะ เออ ไอ้
เฮ้ย
อุลาเมชิคุง
ฉันขอโทษนะ
เฮ้ย ของแบบนั้นฉันไม่เอาแล้วนะจะบอกให้น้อยในพวกนี้
เดี๋ยวเธอทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
เอาอาจารย์อิวาโมโตะ
ไม่ต้องกลัวนะพวกเธอถูกมันทำอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
เข้าใจแล้วมาข่มขู่รีดไถกันที่โรงเรียนเลยเหรอเจ้าเด็กสารเลวเอ้ยฮะ
ว่าไงนะ
คนอย่างแกน่ะไม่จำเป็นต้องมาโรงเรียนหรอกนะรีบไถหัวออกไปเดี๋ยวนี้เลยไป
หนูคูนะนี่เป็นเรื่องของฉันนะจะบอกให้ เฮ้ย งี่เง่าจริงเลยพวกแก เชื่อมันงี่เง่ากับเราได้ทุเรศจริงเลย เฮ้ยเฮ้ย ใครมาเขกหัวเลยดิเฮ้ยคนละบาทที่เขกหัวเนี่ยฮะเฮ้ย ทาคานิกะ
เรียกอาจารย์ด้วยสิอาจารย์น่ะ ฉันเรียกจนคอจะแตกอยู่ตั้งนานแล้วไม่ได้ยินเหรอ
โนหูจะตายไปบอกให้กลับก็จะกลับอยู่แล้วไงเล่าไม่ต้องมาขู่หรอก
แบบนี้คงไปทำเลวมาอีกละสินะ
ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยนะ ยืนจะดึงหู
เอาเถอะนะไปที่ห้องแนะแนวก่อนฉันจะชงน้ำชาให้กิน วันนี้ไม่ปล่อยให้แกกลับจนกว่าจะค่ำแน่ๆได้ยินไหม เยอะ
เฮ้ยหูเทียมนะอย่าไปสนใจเลยนะเรื่องผมห้ามยุ่งเด็ดขาด
เดี๋ยวก่อนยูสุเกะ โอ้ย
เชอะ ว่าอยากจะมาโรงเรียนสักหน่อยเจอหน้าใครก็โดนสวดทุกคนเลยตายสิไม่หนุกเลย บ้าจริงๆเฮ้ยเซ็ง เพิ่งตื่นหรือไงสูบบุหรี่อยากเป็นมะเร็งหรือไง
อย่าไปยุ่งกับฉันชงกาแฟให้ที
เฮ้ยแย่ชะมัดญาติเลยวันนี้
แกน่ะไม่ไปเรียนเหรอ
มันยั่วเลยโดดร่มเลยอ่ะ
ถ้าไม่อยากไปก็เลิกซะเลยสิโรงเรียนน่ะ มันไม่ได้เรียนกันฟรีๆนะ
นี่แม่จะมาเทศนาผมเป็นคนเหรอพอทีได้ไหมเล่า
ถ้าไม่ชอบแบบนี้แล้วก็รีบๆหาเลี้ยงตัวเองให้ได้เร็วๆก็แล้วกันไม่งั้นก็ห้ามบ่น
เฮ้ย สวยทุกวันเลยตายสิยิ่งคิดยิ่งโมโหยิ่งกลุ้ม
เอ้าตาย
อุราเมชิ
นี่แกตื้อทุกญาติเลยมาได้ทุกวันเลยนะกลัวปะล่ะ
หนวกหูนะมาสู้กันคนที่เป็นหมายเลขหนึ่งของโรงเรียนก็คือฉัน วันนี้แหละที่จะตื้บแกให้หมดสภาพเลยให้ดูสิ
อ๋อเหรอ วันนี้ฉันอารมณ์ไม่จอยอย่างหนักเลยนะอยากโดนอัดก็เข้ามาเลยสิเฮ้ย มานี่จะเข่าลอยหน่อยเตะลูกศอกลูกของเฮ้ยนี่อื้อฟ้า ไง
จัดเลย ปีศาจชัด
เฮ้ยสบายใจได้อัดคน
คุณครัวบาราครับเลิกหาเรื่องกับอุราเมชิสักทีนะครับ
รวมครั้งนี้ด้วยก็เป็นชนะ0แพ้156เสมอ1นะครับ
โอ้โห ฉันจะทำต่อไปจนกว่าจะชนะ
โอ้ เอ้า
เออจริงด้วยหลังจากนั้นเราก็พบกับเด็กคนนั้นนี่นะ
ขอบคุณครับ
นี่เจ้าหนู มันอันตรายนะบอกให้แถวเนี้ยมันมีรถผ่านไปมาตั้งเยอะแยะ โดนชนตายเอานะ แหละ เฮ้ย
บ้าว่ะ
บ้าจังเลยบ้าจริงๆนะพี่เป็นบ้าไปแล้ว
เอ๊ะอะโลแน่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 นี่
ตลกดีนะ
ฝีมือการแสดงของเราเนี่ยยังไม่ตกเลยนะเนี่ยนะ นี่ฟังนะมันอันตรายมากนะอย่าวิ่งออกไปบนถนนนะ หาที่ว่างๆเล่นจะดีกว่ามั้ง
อ๋อ
อืม
โอ้โห
นะ ยังเล่นอยู่อีกเหรอเนี่ย แย่จริงเจ้าเด็กคนนั้นบ้าจริงเลย
เฮ้ยยะ
เฮ้ยอันตรายนะอย่าลงมาบนถนน ยุ่งแล้วโอ้โหมันเป๋ไปเชียสงสัยจะเป่านี่
ระวังนะคุณพี่ระวัง
เฮ้ย
โอ๊ยตายแล้ว
เฮ้ย เยอะ ใช่แล้วแล้วถูกรถชน นี่เราตายไปแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย งั้นตัวเราที่อยู่ตรงนั้น และตรงนี้ก็เป็นวิญญาณนะสิเออ
ปิ้งปองปิ้งปอง
เฮ้ย
<laughs>
ย้อยผีเหรอ
เป็นไง เข้าใจอะไรได้เร็วเกินคาดนะคุณน่ะ
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
ถ้าเป็นการตายด้วยอุบัติเหตุกระทันหันแบบนี้นะคนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองตายแล้วน่ะมีเยอะไป ฮะ
ฉันถามว่าเธอเป็นใครกันเล่า
ฉันก็คือคนนำทางข้ามแม่น้ำแห่งความตายชื่อว่าโบตันจังไงล่ะจ๊ะ เรียกแบบทั่วๆไปก็คงเป็นยมทูตนั่นแหละนะยินดีที่ได้รู้จัก <laughs>
ยังมีหน้าฝากเนื้อฝากตัวเหรอเนี่ยนี่เจ๊
อุ๊ยอย่าเสียมารยาทกับยมทูตจากยมโลกสิจ๊ะนะจ๊ะ
เห็นแบบนี้ก็เถอะนะ ฉันตกใจเหมือนกันนะยังจะมาปิ้งป่องอยู่ได้หยิบป้องเอ้ย
แหมยายบ้องเหรอ
น่าจะมาแบบสำรวมหน่อยสิรู้ไหมฮะ
เห็นฉันแล้วไม่ตกใจแถมยังกล้าต่อว่าอีกเข้าใจละเหมือนกับที่เขียนไว้ในสมุดบันทึกยมโลกเลยแฮะเอาแล้วนะอุราเมชิยูสึเกะอายุ14 ปีหยาบคายโมโหร้ายชอบอาละวาดกระด้างและยิ่งกว่านั้นนิสัยยังแย่แถมโง่อีกต่างหากโอ้โหว้าขนาดนี้เชียวเหรอ
นี่
แบบนี้ตายซะดีกว่าละมั้ง
นี่ไม่ต้องมายุ่งกับฉันได้ไหมไปพ้นว้ายล่วง
โอ๊ย
อู้อ้าวลอยได้อีก นี่ว่าแต่ว่านะเด็กที่ฉันช่วยไว้เป็นไงบ้างอะบาดเจ็บหรือเปล่า
นี่
ฮะบอกหน่อยดิ
เราไปดูอาการกันไหมล่ะ
ฮะ มีแผลกัดที่ใบหน้ากับมือนิดหน่อยนะครับแต่กระดูกกับคลื่นสมองไม่มีอะไรผิดปกติครับ นั่นเหรอ ปลอดภัยหรือเนี่ย ถ้างั้นก็ดีแล้ว ไม่มีอะไรคาใจแล้วจะพาไปสวรรค์นรกเชิญได้เลย
<laughs>
มีอะไรเหรอหัวเราะอยู่ได้อย่าบ้อง
กำลังเข้าใจผิดแล้วสิ ฉันไม่ได้พาเธอไปหรอกนะลุมา แต่ว่าฉันมาบอกเธอเรื่องที่ว่าเธอจะยอมรับการทดสอบเพื่อคืนชีพใหม่หรือเปล่าต่างหาก
การทดสอบเพื่อคืนชีพงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
หมายความว่าไงเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะ
นี่ พูดตรงๆเลยนะ การตายของเธอน่ะเป็นเรื่องนอกประเด็นสำหรับโลกวิญญาณน่ะรู้มะ
เฮ้ย
การที่เธอยอมสละชีวิตเพื่อช่วยชีวิตเด็กเอาไว้น่ะแม้แต่พระเจ้ายังนึกไม่ถึงเลยนะ ที่สวรรค์กับนรกน่ะไม่มีที่ให้เธอไปอยู่ได้หรอกรู้มะ
ไม่มีที่ไปอยู่เหรออะไรกันเนี่ยที่ฉันตายแบบเนี้ยแทนเจ้าเด็กน่ะไม่มีที่ฉันอยู่เลยเหรอ
นึกว่ากำลังตกใจเลยกะจะปิดเงียบไว้อะสิ ที่จริงนะเด็กคนนั้นนะถึงจะถูกรถชนที่นั่นก็ตามแต่ว่าเขากลับรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์โดยไม่มีแม้แต่รอยถลอกเลยด้วยอะ
เฮ้ยไม่มีแม้แต่รอยถลอกเลยเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นนะฉันไม่อยากพูดเลยว่าการตายของเธอเป็นการตายเปล่าไปซะแล้ว
เฮ้ย อ้ายล่วงดี
ตกใจเหรอแหมมันก็คงใช่อะนะ
เฮ้ยขึ้นใหม่แล้วเฮ้ย
<laughs> เอาหน้านะใจเย็นๆเอาไว้ฉันบอกอยู่แล้วไงแล้วว่าเธอน่ะยังมีโอกาสอยู่เธอยังสามารถรับการทดสอบเพื่อคืนชีพได้อยู่นะ
ฮะ
กรณีอย่างของเธอนะรู้สึกว่าจะเป็นกรณีพิเศษที่100 ปีจะมีสักครั้งเดียว
เฮ้ยหน้ามือชมัดยากงี่เง่าจริงปะ
ถ้าอยู่แบบนี้แล้วก็จะไม่ได้ไปสู่สุคตินะถ้าอย่างนั้นนะรับการทดสอบเธอไม่ได้ก็เท่าทุนนี่นาว่าไงอ่ะนี่ไม่เลวใช่ไหมะฮะ
ไม่ฮะ ช่างมันดีกว่านะ
ฮะ
จะเป็นวิญญาณแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะถึงจะคืนชีพไปก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นในชีวิตฉันน่ะ
อ้าวงั้นเหรอ
ฉันตายไปซะทุกคนคงจะสบายใจนะถ้าคืนชีพขึ้นมาแล้วก็ คงจะมีแต่สร้างความเดือดร้อนและแม่ฉันเองเนี่ยที่ไม่มีฉันสักคนคงใช้ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้
อายุแค่14เนี่ยพูดอะไรน่าเศร้าจังเลยนะเธอเนี่ย
เพราะฉะนั้นนะไม่จำเป็นจะต้องดิ้นรนไปทดสอบเพื่อคืนชีพ
ฮ่าเอาหน้าเอาหน้าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจแบบนี้เลย ไปดูงานศพคืนแรกของตัวเองแล้วค่อยๆคิดให้ดีนะ ฉันจะรอฟังคำตอบตอนนั้นก็ได้ไปกันนะ
ฉันบอกว่าไม่เอาก็ไม่เอาสิ นั่งงานศพ
ตายได้ก็ดีนะ
ใช่
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
ก็ดี
เฮ้ยนั่นมันเจ้าพูดที่โรงเรียนนี่นะ
ดี
ตายแล้วดีจังเลย
มันไส้มันมานานแล้วเนี่ย
หน่อยพวกบ้าคนตายทั้งคนยังมีหน้ามายิ้มแย้มแจ่มใสกันอยู่ได้
ตายได้ก็ดี เคโกะ
ยูสึเกะเขายูสึเกะเขา
อ้าวทำไมอ่ะฮะ อ๋อ อ๋อเงียบ
ไม่เห็นต้องร้องไห้ฟูมฟายขนาดนั้นเลยอย่าบ้าเอ้ย
ยูสึเกะ
ไม่ดีหรอกครับกลับก่อนดีกว่านะ
หนวกหูนะปล่อยไปปล่อย ฮะนี่ ทำไมฮะ
เฮ้ยคุณบาบาร่าเฮ้ย
เฮ้ยแบบนี้ขี้โกงนี่ตายทั้งที่ชนะฉันอยู่แบบเนี้ย ไม่ยอม
เฮ้ยคุณ
อย่านะพี่นี่งานศพนะพี่นะ
เฮ้ยอุราเมชิ ฟังให้ดีนะคนที่จะฆ่าแกคือฉันได้ยินไหม รีบตายทำไม ฮะกลับมาสู้กันสิเจ้าบ้าเอ้ยคืนชีพแล้วเจ้าบ้าเอ้ยฉันไม่ยอมเด็ดขาดเลยเฮ้ยแกคืนชีพก็มาซิ แต่ต่อไปเนี่ยจะทะเลาะกับใครแล้วแกตายไปแล้วแบบเนี้ย
คุณว่าบาร่า
เฮ้
ใจเย็นๆก่อนพี่
ย จะทะเลาะกับใคร
ไปกันดีกว่านะครับไปไป
ถอยถอยเลง
ขอโทษทีนะครับ
คุณบาบาร่า
อะไรของมันเจ้าพวก
คงจะเป็นพวกเดียวกับอุราเมจินะครับไม่มีปัญญาทำอะไรดีกว่านี้ได้หรอกครับเนี่ย
ให้ตายสิพวกนี้โลกโลกจริงๆแต่การที่มันทำดีในวาระสุดท้ายของมันก็ยกระดับให้โรงเรียนของเราสูงขึ้นนะครับเนี่ย
ผมว่ารถมันวิ่งมาชนตอนที่มันกำลังแกล้งเด็กอยู่มากกว่าละมั้งครับอาจารย์อิวาโบโตใช่ไหมครับแหม
นี่
ผมว่าอย่างนั้นนะครับแหม
นินทาคนตาย
เป็นไปได้เหมือนกันครับอาจารย์อากาชิ
เฮ้ยหน่อยนะพูดได้พูดเอาไอ้พวกบ้านี่ เฮ้ยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ใครอ่ะอ้าว
การกระทำของพวกเขากับคำพูดของพวกคุณเมื่อครู่นี้ใครจะรกโลกกว่ากันไม่ทราบนะ
อาคานิเกะ
ตกใจหมดเลยนะยูสุเกะ ตอนที่ฉันได้ยินว่าเธอช่วยชีวิตเจ้าเด็กนั้นไว้ คนอย่างเธอเนี่ยนะ แต่ว่าเพราะอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่อยากจะชมเชยเธอเลยสักนิดเดียว ยูสุเกะ ตายไปแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก
ยูสึเกะ ลูกฉัน ลูกยูสึเกะ เอามาเถอะสิจ๊ะ ไหว้ซะลูก
อืมครับ
นั่นแหละ อ่ะเอาละจ้ะทักทายพี่เขาสิลูก
ครับ พี่ครับ ขอบคุณพี่มากจริงๆนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ลูกชายคุณเป็นคนดีค่ะ
แม่ครับ
หืม
พี่เขาไปทำอะไรอยู่ในกล่องนั้นเหรอครับ
เออ ก็
เขานอนหลับเหรอ
อ๋อ จ้ะใช่จ้ะลูก
แม่ครับ ไว้พี่เขาตื่นแล้ว เราไปกันอีกทีนะ ผมอยากจะขอบคุณพี่เขา ตอนที่พี่เขาตื่นอยู่อะครับ
อ่า
พี่ชายคนนั้นนะเขาตลกมากเลยอะครับ
เออจริงด้วยนะลูกนะ
อ๋อ ว่าไงจ๊ะ ตัดสินใจได้หรือยัง
นี่เจ๊โบตัน
อะไรเหรอ
การทดสอบเพื่อคืนชีพเนี่ยนะ เป็นการทดสอบแบบไหนเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน จะลองดูใช่ไหมะ
อืม
อืม ฮะ ดีมากเลยตามมาเลยตามมาเร็วๆ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
<laughs>
แล้วนี่เธอจะไปไหนเหรอเนี่ยฮะ
ก็ยมมาโลกยังไงเล่า
ยมโลกเหรอ
อืม ใช่ เราจะไปหาคนที่เขาจะอธิบาย วิธีทดสอบเพื่อคืนชีพให้ฟังยังไงล่ะ ตามมาเงียบๆดีกว่านะอย่ายุ่งมากนักเลย มานี่
ยูสเกะนั้นพอออกจากแร่ปุ๊บก็ตายทันที แต่ว่าเขาจะได้รับการทดสอบเพื่อคืนชีพใหม่ว่าแต่ว่ามันเป็นการทดสอบแบบไหนกันแน่